สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ พร้อมชุดบุ้งกี แอล เอ ห้าแปดแปด นะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ลูกค้าคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด พร้อมชุดบุ้งกีนะคะ มาดูสภาพตัวเครื่องค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สภาพสวยมากๆ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยเกียร์ shuttle ที่มือนะคะ สะดวกต่อการใช้งานค่ะ มาดูสภาพรอบๆคันนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยมากๆนะคะ ตัวนี้ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ รถไม่ช้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้ายางหลังสภาพใหม่กระทะล้อนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ สวยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็ได้ชุดบุ้งกี่คุ้มมากๆค่ะ ดูด้านหลังของรถนะคะ ตัวนี้ไม่เคยใช้ไถใช้ปั่นนะคะ ใช้เป็นตัวตักบุ้งกี่อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากๆนะคะ มาพร้อมใส่เอ่อเวทถ่วงน้ำหนักด้านหลังนะคะ ตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมค่ะ ป้ายทะเบียนตคแปดเจ็ดแปดแปดนะคะ อุบลราชธานีนะคะ ตัวนี้ใครสนใจคันนี้สามารถแจ้งป้ายทะเบียนมาได้เลยนะคะ สั่งจองคันนี้ได้รับรถคันนี้ชัวร์แน่นอนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมด้วยนะคะ ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะคะ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ พร้อมชุดบุ้งกี่ด้วยนะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย ห้าพัน บาทนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลย อยู่ไกลก็ซื้อรถได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น จะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ